สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนู ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีดาวพระศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรกุมที่ลัคนาชาวราศีธนู จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดวงดาวต่างๆ ตรงจุดนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นเป็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์โดยเอาลัคนาราศีธนู มาพยากรณ์กับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ เอาคำพยากรณ์ไปเป็นแนวทาง แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ราศีอะไร อย่าลืมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดที่สำคัญนะคะ ต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ ถึงจะผูกดวงวางลัคนาได้ค่ะ ท่านก็เอาลัคนาตรงนี้นะคะ ไปฟังให้ตรงกับคลิปและก็ตรงกับชีวิตของท่านมากที่สุดเลยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรในช่วงระยะเวลานี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าที่ลัคนาราศีธนูมีดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ โคจรมาทับที่ลัคนาได้ตำแหน่งมหาจักร แต่ดาวดวงนี้นะคะ เข้ามาจากเรือนอรินะคะ แล้วก็มาจากเรือนลาภะ ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีธนูจะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้มากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับนะคะ โรคคอ ทอมซินไซนัส พวกโรคไตม้ามดลูกอะไรทำนองนี้ค่ะ ต้องให้ระมัดระวังถ้ามีอาการอะไรช่วงนี้นะคะ ก็ควรจะไปหาหมอนะคะ และอีกจุดหนึ่งหมายถึงโชคลาภใช่ไหมคะ ก็อาจจะหมายถึงนะคะ อาจจะ ท่านผู้ชมที่เป็นชาวราศีธนูช่วงระยะเวลานี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเงินประกันเงินเยียวยาอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็มีการเจรจาติดต่อกับตัวแทนนายหน้าประกันอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ก็การเจรจาก็ค่อนข้างมีอุปสรรคมีปัญหา เพราะช่วงนี้อาจจะมีการจ่ายไม่ค่อยตรงหรืออาจจะไม่ยอมจ่ายอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็เห็นว่าชาวราศีธนูก็มีความพยายามในการที่จะพูดจะคุยจะเจรจาในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูเลยนะคะชาวราศีธนูมีดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวเกี่ยวกับการเงินแล้วดาวพระเสาร์ดวงนี้เขาก็โคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามแล้วเขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ปีหกหกอยู่ตรงนี้ถึงสองปีครึ่งก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะ ชาวราศีธนูมีดาวการเงินเป็น เกษตรก็หมายถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์หรือเข้ามาเรื่อยๆสม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจในตรงจุดนี้ด้วยว่าดวงของท่านผู้ชมทุกๆท่านไม่เหมือนกันถ้าดาวเกี่ยวกับการเงินของท่านใดนะคะโคจรไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศเอาละ มันก็จะเป็นเรื่องและเพราะช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะที่ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามมาจนถึงปีหกหกนั้น การเงินของท่านนั้นก็มีเกณฑ์มีปัญหาไปตลอดระยะเวลายาวนานเช่นเดียวกันแต่ถ้าพื้นดวงของท่านใดนะคะมีดาวการเงินไปอยู่ที่กัมมะลาภะปุตตะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือพันธุที่มันไม่ได้อยู่ในเรือนอริมรณะวินาศ การเงินของท่านนั้นก็จะดีไปจนถึงสองปีครึ่งเลยนะคะดังนั้นท่านก็เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการงานค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในภพการงานของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพระพุธดวงนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนมักจะเป็นคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการใช้เสียง การใช้หลักของวิชาการนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์พ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจ ประชาสัมพันธ์หรือสื่อข่าวต่างๆก็เป็นไปได้นะคะนักข่าวนักการทูตเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะของเวลานี้ดาวการงานไปอยู่ในเรือนวินาศก็หมายความว่าชาวราศีธนูจะต้องทำงานที่อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นนะคะถ้าท่านใดเป็นครูบาอาจารย์เห็นไหมคะก็จะสอนออนไลน์ ตรงจุดภพปุตตะมีดาวมฤตยูอยู่ก็หมายถึงว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีในการสอนหรือการสื่อสารหรือในการทำมาอาชีพนั่นเองหรือบางท่านช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือนักธุรกิจก็อาจจะต้องใช้หลักการก็คือใช้ระบบของการ ออนไลน์หรือใช้ระบบของ เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้การงานก็ มีปัญหาบ้างนะคะลดทอนลงไปตามลำดับค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวดวงนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้จีรังยั่งยืนการงานเดี๋ยวก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะมาดูนะคะก็คือในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนะคะช่วงนี้นะคะมีดาวพระเกตโคจรมาอยู่ก็หมายความว่าช่วงนี้คู่รักหรือคนรักของชาวราศีธนูมักจะมีความคิดแปลกๆพูดอะไรแปลกๆหรือช่วงนี้ก็จะไปสนใจในเรื่องของ องค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของวัตถุโบราณอะไรทำนองนี้ค่ะและในช่วงระยะเวลาของวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนั้นอาจจะมีเกณฑ์การแยกกันอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนั้นนะคะก็ไม่มีอะไรเสียหายมากนะคะ จากการพยากรณ์นี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ